สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะแบรนด์ Official นะคะ
มันจะมีส่วน
ตอนนี้เราก็บุกเอ่อมาถึงร้านน้องหญิงเล็กนะคะ น้องหญิงเล็กชื่อร้านว่ายังไงเนาะ
ไอ้สัก
ไอศักดิ์สมสวยนะสวัสดีทุกท่านนะคะ น้องหญิงเล็กก็ไปเอาผ้ามานะคะ อันนี้คือชุดธีมอะไรคะ
นั่งก็มาถูกทุละ
อันนี้คือชุดอะไรคะ
ชุดไทยค่ะ ชุดเด็กน้อย
เออคือชุดไทยประยุกต์ใช่ไหมคะ
ไม่ประยุกต์และชุดไทยจริง ๆ นี่แหละ ทุละอะไรมาประยุกต์ล่ะ
หันมาสิ
ทุละแป๊บหนึ่งสิ
หันมาแต่เราเอาถ่ายคลิปไง
ก็แป๊บหนึ่ง
อันนี้คือชุดสีแดง
ชุดสีแดง
เออ อันนี้ก็เห็นตั้งแต่อ่าหลายสิบปีแล้วเนาะ
ก็ไม่รู้สินะไม่แก่มากนักนะ
ชุดนี้ก็แต่แต่สมัยหมาลำหนูพานอ่าบ้านแอนเคซี่นะคะ ใหม่ ๆ เลยสวยมากค่ะ อันนี้จะไปงานอะไรคะ
อย่าถามมากวุ่นวาย
บูบี้บูบี้
ถามเพื่อ
ไปงานอะไรคะหญิงเล็ก
ถามเพื่อ
เอาก็เอาเรามาบุกบ้านน้องหญิงเล็กไง
เล็กชอบวีน
ไม่หรอกมาสร้างความรำคาญนะ
แม่วันนั้นแม่ก็มาถ่ายคลิปมันสิ
พรุ่งนี้
วันเออพรุ่งนี้น่ะ
อันนี้นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นชุดสีชมพ
อย่ามาใกูล้อยู่ตรงนู้นก็เห็น
โอ้ไม่รถบดีทุละ
เออแม่แม่ก็มาถ่ายมันให้มันด่าอย่างนี้น่ะ สร้างสีสันใหม่อย่างนี้น่ะ
โอ๊ย
เอาลงไหมคะ จองโรงก่อนได้นะคะ
พี่เซนหน่อยอย่าไปอย่าไปพี่เส้นนี่มา มาเร็วพี่เส้น อันนี้คือ
นี่ไงมาแล้ว โอ้อารมณ์กระบ้าวเดี๋ยวลูกค้ากูเลย
อันนี้คือชุดอะไรคะ
เอากระเด็กหน่อยเขาก็ต้องเอารถมาเบิ่ง
ลิ้นจีลิ้นจีอ้าวกูศูนย์
สวยชุดนี้สวย
หุบปากส่วนไม่สวยก็ให้เขาเลือกเอาครับพี่ตา
ชุดนี้สวย
ทุละ
มันพระสวย
ไปหายหลี
มัน
หลินจีหลินจี
เอาเบิ่งดู สวยน้องอีกด้วยค่ะ มือตบหน้าโลตัส
มือตบหน้าเซเว่น
ซื้อมาเซเว่นนะรถตัดเนี่ยคือเรา
ลูกค้ามาแล้วค่ะ แล้วก็ อะโอ้ยอะค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาสีอะไรเลือกเลยลูก
นะคะอ่าไปเลือกเลยลูกสีอะไร
เล็กพอไหม
นี่ก็นะคะเด็กๆก็
เอาสีอะไร มีคนไหนบ้างคะ
มีสบายไหมแม่
ก็นี่ไงมันก็อยู่สบายเหรอลูก
โอ้
มันจะเป็นแบบนี้เลย
อืม สวยน้องหญิง
อันนี้ก็จะมีเครื่องประดับให้แล้วก็จะมีผมใส่เป็นบ้าลัง
น้องหญิงเล็กกำลังจะให้น้องเด็กๆเลือกชุดนะคะ
ไม่เราจะได้เอาชุดให้มันไปเลยถ้ากลับไปลวกเอาเขาจะมารวบผมขึ้นแล้วก็ใส่โกะเลย พี่จะเอาไปพี่จะเอาไปให้อันโกะพี่แถมให้ แต่ว่าอย่าเห็บห้างเท่านั้นเอง
เอาสีไหนไปดูดิ
เลิศ
อ่ะมาเลือกเอาจะเอาสีอะไร
ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมลูก
ครูให้เอาแบบไหนล่ะ
อันนั้นตัวนี้น่าจะได้สีบออันนี้ใหญ่อยู่เด้ออยว่ากินอันนี้มันขาเงาอันนี้มันเป็นขาสั้น
สวยไหม
เดี๋ยวบ่ใหญ่เด้อน่ะ
สวยค่ะ
ชมพูไหม เอาไหมเอาสีไหน
เอาชุดแบบไหน
เอาสีนี้เหรอ
สีแดง
เออสวย
สีแดงน่ะสวยกว่า
ฮะชุดแบบไหน
อ่ะ
ก็นะคะ น้องหญิงเล็กก็จะไป อ่า น้องเด็กๆก็จะไปรำนะคะ ไปฟ้อนที่โรงเรียนหรือเปล่าคะ งานวันสุนทรภู่เหรอคะ
แดงไหมจะได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
งานวันสุนทรภู่ค่ะ
สีแดงจะสวยกว่าจะได้คือกัน
เอาสีใด
มาดูมาดูกระจกนี้เลยเร็วมาดูกระจกนี่
ลินจี้ลินจี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะนะคะดู
ต้องถามแม่ แล้วก็ลองจะได้ใส่ไงว่าตัวไหนใส่ได้เข้าใจไหม
นะคะ
สีชมพูสวย
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ลองสีชมพูให้น้อง
อะดูสีชมพูลูก
อ่ะแต่มันมากคำมึงก็เลยมันใส่พ่อมืออื่นนั่นขันมืออื่นมันสิบ่ว่างหันนะคุณพี่อันคุณแม่มืออื่นแต่งให้มัธยม
เอา
สองสุดอ่ะใส่ดูก่อนลูก
สวยค่ะ
ทุละอ่ะใส่เข้าไปเลยลูก
ลินจี้ลินจี้ กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ลองต่อดู สวยลูกสวยมากอู้ฉ่ำมาก
เอาแขนขึ้นลูก
เห็นไหมสีชมพูหวานแหวว
เออ
เออเลิศซักแล้วมาใหม่ๆหมาดๆ มีสบายพร้อม
หันหน้ามาหันหลังมาหันหลังมา
งาน
อุ้ยมันวัดใส่ใส่อย่าโหลด
หันหน้ามาสิลูก
เดี๋ยวจะมีเครื่องประดับมันแป๊บนึง
อ๋อ มีเครื่องประดับด้วยนะคะ
บะบี้ขนาดโหน
มีเครื่องประดับด้วยลินจี้ลินจี้
อันนี้ของมัธยม เอ๊ะเอาเอาอันนี้ของมัธยม
อันนี้ของมัธยมนะคะ มีเครื่องประดับด้วยนะคะ จากที่ไหนคะเบอร์เบอร์
หลับแน่ มันหนาเข่านั่งคอยอยู่นี่ศูนย์
ไม่กับนักอีกทีนะลูกสาวมาก
อันนี้สิ ลองใส่เบิง
อืดนักแท้เครื่องประดับนะคะ
สีทอง
ไปมีแต่เพชรแต่พลอย อันนี้คือรุ่นประกวดนางนพมาศเลยนะคะ
เพราะตัวนี้มันเป็นอันซักของมันในซื้อค่ะมันเป็นปล่อยของมันในซื้อ
ส่วนของมัน
เอ๊ะอันนี้แหละ
เครื่องประดับหญิงเล็กเลิศมาก
ถอดใส่น้องลองใส่ใส่ลูกมาหันหน้ามาสิ
หญิงเล็กก็จะ test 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 นะคะ
อันเนี้ยไปนั่งไปนั่งรถบ่เป็นหยังเกาะเป็นอะไรเป็นนั่งหยังเกาะ
ตอบสิลูกหนูเป็นนางอะไร
ยังบ่
เราจะไปเดินบนรถเราจะไปถือขบวนหรือจะอะไรคะลูก
เป็นนางอะไรลูก
บ่ได้ถือขบวนแต่บ่ เฮ็ดจั่งใดล่ะยายก็บ่รู้
อืม
เป็นนางอะไรเอ่ย
นางสวยเนาะ
คุณละ
นางสวย
ลินจี้ ลินจี
ยายอยาก้สวย
สวยนางสวย น้องพับเพอร์ก็อยากได้ดอกไม้เห็นไหมนั่น
อย่ามากัดของเขาได้ลูก
ค่าสุด
อืม อ๋อมีดอกไม้ด้วยเอ้ยร้านหญิงเล็กก็มีหลายอย่างเลยเนาะ
นี่เลยนะ
อืม
มันค่าสุดค่าสุด
อันไหน
มันเขากับมันเลยนะซีนี้
แม่น
สีแดง
แอปไปไปหูดซิมให้น้องนะ
ค่าสุด
หูดีๆเด้อ
แล้วหญิงเล็กก็คือรับแต่งหน้าทำผมใช่ไหมคะ
เรือสีเขียวคือเจ้าของ
ราคา
อันนั้นมันชุดเล็กน้อย
มันสั่น
มันจะสารแมนมิตรนี่จะจะจะชุดเล็กน้อยห้าร้อยเครื่องประดับ
ราคาย่อมเยาไหมคะ อืม
อืม
เลิศ
สำนันเพราะฉันไม่เอาแพงเหมือนร้านคนอื่นเพราะมันเป็นร้านของตัวเองไง
เลิศลินจี้ ลินจี้ สวยค่ะ
เอาสีนั่นเหรอ
เอาสีนี้เหรอ จะได้ใส่เครื่องประดับหันนะ
สวย สวย
เอาล่ะน้ำมาเบิ่งเครื่องประดับให้น้อง
สวยมาก
มันจะเป็นเซตของมัน
เครื่องประดับก็สวย หนูเล็กก็สวย
อืมต้องโฟมใช่ได้
อืมอยากสวยจริงๆสวยอืม
สีนี้ก็สวย สีอุ้มทึมนี่
สีคราม
อันนั้นมันจะสั่นนะคุณพี่
บอก
แมน เพราะว่ามันจะคน
โอ้ตายลูก
เพราะว่ามันจะคนละรุ่นหันนะ
โอ
เออ้
แมนมันจะคนละรุ่นเด้
โอ้
หันหน้ามาสีสุดแดง หนูสวยมากเลย เออ สวยเข้ารูปดี
เออ
มาเอาใส่เครื่องประดับ
สวยงาม
มาใส่เครื่องประดับด้วยจ้ะ
นะคะ
ป๊าดอยากใส่ได้แท้เนาะ
มาใส่
ใช่ได้คือเก่าเหรอจ้า
ใส่
มีใส่อยู
ไม่จะใส่ไปหยัง
่
เอาไหนตาหูอยู่ไหนอยู่บ่น้ำกันบ่
หาเงินข่อยเป็นหยัง
ร้อยหนึ่ง
พับเพอร์อ๋อพับเพอร์หิวน้ำ
อ้า ไม่คือโดนได้เลย
อืม พับเพอร์หิวน้ำนะคะ น้องเคซี่เอาน้ำให้ลูกๆ หนูกินก่อน
อุ้ย
พับเพอร์ลูกอืม
คุณเงินโอ้ยมัน
อ่ะพับเพอร์ลูกอ่ะ
เอามัน
กินน้ำลูก
มันใส่เลยบ่นี้แม่
อันไหน
บ่มีตะขอบ่
ไม่ไม่ไม่ใส่เข็มกัดไง แต่ว่าจะใส่เข็มกัดเออมันจะมีเข็มกัดตรงนี้.
โอ้